เราเริ่มจาก space ข้างในเป็นหลัก เพื่อที่จะสื่อสารออกไปสู่รูปร่างหน้าตาภายนอกอาคารเลยด้วยความที่จริง ๆ แล้วตอนที่ดีไซน์เราก็ไม่ได้มีสไตล์เรา create space เป็นหลัก เราอยากทำให้ space มันมีคุณภาพมากขึ้นเลย จริงเราทำงานกับ owner คนนี้ผ่านมา 2 หลังแล้วหลังนี้คือหลังที่ 3 แกทำเหมือนธุรกิจเป็น renovate เพื่อปล่อยเช่า เหมือนแกปล่อยเช่าลูกค้าต่างชาติเป็นหลัก แล้วก็ อยากได้พื้นที่ใหญ่ประมาณหนึ่งเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะมาเป็นครอบครัวเหมือนครอบครัวขนาดใหญ่ ต้องการพื้นที่ขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งเราเห็นว่าบ้านเดิมมันเป็นบ้าน 2 ชั้น มีบริเวณโดยรอบอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลักๆเลยคุยกับแกก็คือ พื้นที่มันเล็กไป เพราะฉะนั้นเหมือนโจทย์แรกที่เราคุยกับแกเลยก็คือ เราเพิ่มพื้นที่ได้ไหมมันก็จะเป็นโจทย์ที่ว่าต่อเติมยังไงดี2ชั้นของเดิมอะห้องที่อยู่ข้างบนเงี้ยมันเล็กมาก มันเหมือนเป็น 3 ห้องนอนที่แต่ละห้องก็เล็ก แล้วมีห้องเหมือนห้องอเนกประสงค์เล็กๆอยู่เหมือนห้องเก็บของมากกว่า แล้วข้างล่างเนี่ยก็เหมือนเราเล็งกันแล้วว่าเรามันวางได้แค่เหมือน living กับ dining มันก็เต็มแล้วนะ ไม่สามารถมีห้องชั้นหนึ่งได้นะอะไรอย่างเงี้ยครับคุยกับแกคร่าวๆว่างั้นเราลองต่อชั้น 3 ดูไหมคือเห็นแล้วแหละว่าบ้านมันเหมือนเดินต่อเติมมาบ้างอ่ะมีหลังคาเขียวมีส่วนนี้ต่อออกมาส่วนนี้ต่อออกมาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าบ้านมันเยินประมาณนึงครับอันแรกเนาะอันที่สองคือบ้านมันมืด มืดในแง่ที่ว่าแบบบ้านมันดูทึบทึบแล้วก็เหมือนมีสวนอยู่นะครับแต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกว่ามันมีสวนอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เห็นสวนที่อยู่ข้างหน้า ไม่ได้เห็นสวนที่อยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยครับการกั้นผนังตอนนั้นก็เหมือนกับกั้นเป็นห้องแบบแปลกๆนิดนึงนะครับ มันจะเป็นเหมือน3คำถามที่เราถามตัวเองอยู่เรื่อยๆว่า 1 คือเราต้องเก็บอะไรบ้าง 2 คือ เราต้องรื้ออะไรบ้าง 3 ก็คือแล้วเราจะเติมอะไรบ้าง เราเติมชั้น 3 แน่ๆ ขอเติมแบบเหมือน wing เล็กๆ เพราะว่าเหมือนเราเห็น space ข้างหน้าหน้าบ้านแล้วเราคิดว่ามันน่าจะมีพื้นที่สำหรับทำเหมือนเป็นออฟฟิศเล็กๆ หรือห้องทำงานเล็กๆ อยู่บนที่จอดรถเดิมครับ เพราะที่จอดรถเดิมเหมือนสูงมากเหมือนกัน เราก็ตัดสินใจในการเติม 2 ส่วนก็คือชั้น 3 แล้วก็หน้าบ้านนิดหนึ่งในทุกๆโปรเจกต์ที่เราทำ renovate อะไรเงี้ยครับเรามักจะหาของที่เราชอบของอันเดิม space อันเดิม character ของเดิม เติมชั้น 3 แล้วว่าเราก็ไม่ได้อยากให้มันดูเป็นอาคารแบบชะลูด3ชั้นทีเดียว แล้วก็จริงๆอยากจะเก็บตัวหน้าจั่วของหน้าบ้านไว้ที่เป็นเหมือนลักษณะเป็นหน้าจั่วเล็กๆ ดูเป็นแบบ simple house อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เก็บ character ไว้เนี่ยแล้วก็กลายเป็น space ข้างในไปด้วย ก็คือเห็นเป็น double volume ที่เห็นเป็นหลังคาเป็นฝ้าจั่วไปเลยจากข้างใน คือเราอยากจะเก็บ location เดิมของตัวบันไดไว้ด้วย แล้วก็ต่อตัว location นี้ขึ้นไปเพื่อเป็นเหมือน circulation หลักของบ้าน เพราะฉะนั้นจากของเดิมที่เราเก็บจั่ว เก็บบันไดแล้วก็เติมที่จอดรถก็จะกลายเป็นหน้าตาของบ้านไปโดยปริยายเลย ส่วนที่เหลือเราก็รื้อทิ้งหมดเลยครับ จัด layout ใหม่ แล้วก็อีกความรู้สึกหนึ่งก็คือฝ้าเตี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ตัดสินใจว่า ยังไงก็แล้วแต่เราคงอาจจะทำ double volume ให้บางส่วนมันมีพื้นที่เปิดมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็บางส่วนเราก็จะขอยกให้มันแบบมีหลุมฝ้าที่มันสูงขึ้นมันดูโปร่งดูสูงขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับตอนนั้นที่บอกให้เขาเก็บไว้ก่อนเลยก็คือต้นมะม่วงต้นมะม่วงเดิมสวยมากเหมือนบล็อกพื้นที่ให้เรียบร้อยแล้วก็ห้ามทำให้ต้นนี้ตายเพราะเดี๋ยวมันจะทำให้บ้านนี้ มันร่มรื่นขึ้นอะไรเงี้ยครับเพราะเราก็จะเปิดส่วนหนึ่งไปหาต้นมะม่วงนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับจากชั้นล่าง พอดร.มาสำรวจโครงสร้างแล้วอะมันกลายเป็นว่าอาคารเดิมอะมันรับน้ำหนักชั้น3ไม่ได้แล้วเราก็ช็อกกันทั้ง owner แล้วก็ <laughs> ทั้งสถาปนิกเลยครับว่าเราจะไปยังไงกันต่อมันกลายเป็นว่า จากที่มันน่าจะง่ายประมาณนึงเลยอะมันกลายเป็นว่ามันก็ยากขึ้นเลยกลายเป็นว่าเราต้องทำโครงสร้างใหม่สอดขึ้นมาเพื่อรับโครงสร้างที่อยู่บนชั้น3มันต้องสอดโครงสร้างเดิมอะฝั่งหนึ่งมันทำได้แต่อีกฝั่งหนึ่งอะมันต้องสอดเข้ามาในบ้านเดิมจริงๆเพราะมันก็จะมีข้อจำกัดที่ว่า1คือแล้วเสาใหม่มันจะเกะกะไหมเสาใหม่มันจะบังไหมสอดโครงสร้างเข้าไปได้ไหมเครื่องจักรเข้าทำงานได้ไหมแล้วสุดท้ายมันจะสวยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายก็เหมือนกับผ่านไปได้ด้วยดีคือผู้รับเหมาก็คอยช่วยเรากับวิศวกรก็คอยช่วยแก้กันในแต่ละจุดอะไรอย่างเงี้ยครับก็จนออกมาเป็นสเปซเรียบร้อยประมาณนี้ครับเพราะในบ้านเนี่ยมันในสเปซก็จะเห็นว่ามันจะมีมุมแปลกๆที่มีเสาซ้อนๆซ้อนๆซ้อนๆกันอยู่ 2-3 ต้นอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกมันเป็นฉาบปูนอย่างเดียวครับแล้วมันดูใหญ่เกินไปอะไรเงี้ยเราอยากให้มันดูมีความเป็นแบบมี texture ละเอียดในหน้าจั่วตรงนี้ครับเรายอมเหมือนกรีดเซาะไปเลยอะไรเงี้ยครับให้มันเห็นมี texture แนวตั้งบ้างให้มันดู soft ขึ้นผมอยากให้ feel มันดู soft ไม่ได้ดูเป็นก้อน solid ก้อนจั่วหนักๆ ตัว context แล้วว่าคือจริงๆในซอยมันก็ในกลางคืนมันก็จะเปลี่ยวอยู่ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมของตัว texture เราอยากให้มันดู private ประมาณหนึ่งเราอยากให้มันดู solid ประมาณหนึ่งจะเห็นว่าเราใช้จั่วที่เป็นหน้าบาน solid เพื่อให้เหมือนกับคนที่อยู่หรือคนที่มาเช่ารู้สึกปลอดภัยมากกว่านะครับโดยที่เราก็จะเปิดข้างล่างแทนเพราะว่าข้างล่างมันเรามีรั้วโดยรอบอยู่แล้วแล้วก็เราก็ใช้วิธีเหมือนเปิดเข้าสู่ เหมือนที่โล่งข้างๆบ้านแทนจั่วเรียบร้อยเรียบร้อยของเรา3จั่วเนี่ยเราเปิดได้แค่อันเดียวก็คือที่เป็นบันไดครับมันก็เลยเป็นที่มาของหน้าตาว่าเห็นเป็นทึบแล้วก็โปร่งแล้วก็ทึบ เวลาเราทำรีโนเวทสำหรับเช่าอย่างเงี้ยครับพื้นที่ที่เราเข้าไปดีไซน์จริงๆจังๆอ่ะคือพื้นที่ส่วนกลางพื้นที่ส่วนกลางคือหัวใจของบ้านอย่างแรกคือเวลาเราคุยกันในทีมเรารู้สึกว่า คือหนึ่งคือเราไม่รู้ว่าผู้เช่าเป็นใครถูกไหมครับสองก็คือเราต้องทำบ้านให้มันดู flexible ประมาณหนึ่งเราจะไม่ใส่ของที่เป็นแบบ unique มากๆเราจะใส่ของที่แบบหลายๆคนสามารถใช้ได้แล้วก็พื้นที่ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้จะเห็นว่าบ้านหลังนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น loose furniture ที่เขามาแล้วเขาสามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ขยับตรงนี้ได้อะไรเงี้ยครับ